สวัสดีครับผมนาย Tanakorn HEMMALA นะครับ sec251 รหัสนิสิต 6210551807 ครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับโจทย์ข้อสอบมิดเทอมข้อแรกนะครับ ผมได้โจทย์มาว่าให้วาดหน่วยความจำ Memory Map นะครับ ของ Microcontroller อุดมคติขนาด 64K ไบต์นะครับ โดยอันแรกให้ใช้หน่วยความจำแรมตัว A นะครับ เบอร์ 6264 แล้วก็หน่วยความจำแรม B นะครับ เบอร์ 62256 นะครับ แล้วก็ข้อ B คือให้แสดงการออกแบบวงจร address decoder นะครับ แล้วก็วาดฮาร์ดแวร์นะครับ อันนี้ก็คือที่ผมทำนะครับ ตอนสอบ ตัววงจรก็จะออกมาประมาณนี้ครับ CPU ที่ผมใช้คือตัว Z80 นะครับ แล้วก็อันนี้คือ RAM A ที่โจทย์กำหนดมาก็คือตัว 6264 แล้วก็ RAM B ตัว 62256 นะครับ ซึ่งก็ต่อตามปกตินะครับ คือ address bus ก็ต่อเข้าตัว address bus ปกติครับ data bus ก็ต่อเข้า data bus ปกตินะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัว decoder นะครับ ผมก็จะใช้ค่า A3 A14 A15 เป็นตัว input นะครับ เพราะว่าค่าออกมาจะกลายเป็น 8K นะครับ ซึ่งของตัวแรก Y0 ผมก็จะกำหนดให้เป็นตัวตั้งค่าของตัว RAM A นะครับ เพราะตัวนี้มันตัวความหน่วยความจำที่ 8K นะครับอ๋อส่วน I/O กับ Memory ผมก็ใช้เป็นตัวร่วมตัวเดียวกันเลยนะครับ ส่วนตัวกำหนดค่าของ RAM B ก็จะเป็นตั้งแต่ Y1 ถึง Y4 ครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีหน่วยอยู่ที่ 32K นะครับ ซึ่ง Memory Map ก็จะได้ประมาณนี้ครับ RAM A ก็จะเริ่มที่ 0000 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็บวก 1เราได้ค่าตั้งแต่ A12 ถึง A0 เป็นค่า 1 หมดนะครับ เพราะว่ามันจะอ่านได้ตั้งแต่ A0 ถึง A12 นะครับ ส่วน RAM B ก็บวก 1 จากค่าของเก่านะครับ ก็ได้ตามนี้ก็คือตัว 2000 นะครับ แล้วก็บวกไปอีก 32K นะครับ ก็จะได้ค่าเป็นตัวนี้ออกมาก็คือ 9FFF นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของข้อ 1.1 นะครับ ก็จะได้รูปแบบมาประมาณนี้ครับ